อี พี สี่ร้อยสามสิบเก้า ฉันผิดปกติไหม ฉันไม่วิเศษพิเศษเหนือใครเลย ถาม โน้มน้าว ถามเพื่อผู้อื่น ถ้ารู้สึกตัวเองไม่ก้าวหน้าหรืออยู่กับที่ การอยากไปให้ตนมีค่าเหมือนคนอื่น เราจะทำอย่างไรครับ ตอบ ก็ตอบว่าไม่ต้องเข้าไปตามวิ่งหาคุณค่า แรงบันดาลใจสิ่งใดๆ ให้ต้องเหมือนคนอื่นใดๆเลย คนโน้นก็เก่งหูทิพย์ตาทิพย์ ถอดจิตรู้วาระจิต คนนี้ก็เห็นแสง สัมผัสได้สารพัด ทำไมฉันไม่เห็นไม่อะไรเลย ฉันผิดปกติหรือเปล่า เราได้เอาตัวเองไปเปรียบเทียบ และลดระดับคุณค่าตัวเองเข้าไปเสียแล้ว ตอบชัดๆ ไม่ต้องทำอะไรให้มากไปหรอกครับ เพียงเดินตามความสุขในสไตล์ของตัวเองไปเรื่อยๆ เช่น บางคนเป็น อินโทรเวิร์ต เป็นคนโลกส่วนตัวสูง ชอบอยู่คนเดียว ไม่ชอบเข้าสังคม ไม่ชอบวุ่นวาย แล้วต้องเปลี่ยนตัวเองอย่างไร ก็ตอบอย่างเดียวกันเช่นกันคือ ไม่ต้องไปเปลี่ยนตัวเองให้ต้องเหมือนใคร หรือต้องให้สังคมไหนๆเข้ามาเอ่ยปากว่า เธอต้องสุขอย่างนั้น มีคุณค่าอย่างนี้ ต้องทำให้เหมือนใครๆหรอกครับ แค่สุขทุกประการไม่เบียดเบียนใคร ไม่ต้องไปยึดหรือต้องหาอะไรทำให้มากไป เพื่อหาคุณค่าให้ตัวเองมีค่าใดๆหรอก ผู้ที่ยึดในการทำเอาบารมี เอารู้เอาเห็น เอาเป็นในรูปแบบมิติ สี่ดี ที่เพียรทำอะไรมากมายที่เหนื่อยหนักๆลึกๆ เขาแค่อยากได้ของพิเศษวิเศษเหนือใคร เพื่อให้เรารู้สึกมีคุณค่า และเติมเต็มจิตลึกๆที่ยังขาดเท่านั้นเอง มันเป็นทั้งแค่ค่านิยมเพียงเท่านั้น แมวไม่ว่าสีอะไร ขอให้จับหนูได้ก็พอ ทำยากง่าย ลึกล้ำ หนักหนาสาหัสหรือเรียบง่ายสบายๆนั้น ก็ไม่สำคัญเช่นกัน ขอให้เรารู้ทุกข์แจ้งสุข สุข สุขได้ก็พอไม่ใช่เหรอ ดังพระพุทธคือผู้รู้ผู้ตื่น จบท้ายที่เบิกบาน ไม่ต้องไปนิยมตามสังคม ในสิ่งพิเศษเหนือใครเพื่อมาเติมเต็มความภูมิใจ ให้กับอัตตาตัวปลอมของเรา ให้หลงยึดติดดีอีกเลย สุดท้ายสิ่งที่รู้ ก็เพื่อเติมเต็ม รู้แล้วก็วางไม่ยึดรู้ รู้แบบเปิดและวางลง ขยายจิตรู้ใหม่ รู้อีก และวางลง เพื่อการขยายจิตตระหนักรู้ไปเรื่อยๆ เช่นนี้เอง ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่